สวัสดีครับฝรั่งกิมจูหน้าบ้านครับพี่น้องทำอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็เราใส่มูลขี้วัวแห้งนะครับ แนะนำถ้าจะใส่ปุ๋ยมูลขี้วัวนะครับต้องให้มูลขี้วัวแห้งนะครับ เราใส่ลงเราก็ค่อยๆลดน้ำนะครับ ถ้ารากเดินเท่าไหนก็กิ่งโตเท่านั้นก้านออกเท่านั้นครับ ฝรั่งของผมผมทำให้ออกทั้งปีนะครับ ก็มีผลผลิตแตกตาดอกนะครับก็คือเราแต่งสาวอ่ะพูดง่ายๆนะครับก็ค่อยทำไปนะครับ ผมไม่ได้เก่งเรื่องเกษตรนะครับแต่ผมชอบ ผมก็ลองผิดลองถูกแล้วก็ทำดูนะครับ ก็จะมีผลผลิตให้นะครับเราก็ปลูกไป ทีนี้เราก็ชอบทำสวนเราก็ชอบเรื่องของช่างด้วยนะครับเราก็เอา มาบวกกันนะครับเพื่อที่จะให้ เกษตรทำไม่ยากนะครับทำเลยครับทำเลย นะครับตรงนี้ก็เพิ่มพื้นที่ปลูกนะครับทำเป็นคันนาให้โตขึ้นให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็จะได้พื้นที่ในการปลูกพืช นะครับ ก็ค่อยๆปลูกไปครับ ก็ พื้นที่ถ้าคนหนึ่งทำประมาณไร่หนึ่งเนี่ยพอดีผมว่านะครับ ก็ถ้ามีเวลาดูแลเราก็สามารถขยายเพิ่มนะครับ ผมทำเกษตรให้มีรายได้นะครับ ก็ฝรั่ง ห้าเดือนผมก็ต้องทำผลแล้วนะครับก็ ให้ติดผลแล้วก็เก็บ บริโภคดูถ้าอร่อย แจกจ่ายพี่น้องรอบ บ้านนะครับถ้าอร่อยแล้วค่อย แบ่งขายนะครับ เกษตรมันทำได้ครับเกษตรทำให้มีรายได้ได้ครับ นะครับ ถ้าผมไม่เอาพันธุ์ถ้าผมไม่เอาผลผลิตนะครับผมก็จะเอากิ่งพันธุ์ ชำกิ่งพันธุ์นะครับหรือตอนกิ่ง ขายอีกทีหนึ่งนะครับก็มีลูกค้าสั่งมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า เขาได้ทานแล้วเขาเห็นรสชาตินะครับเขาก็เราก็ดูแลตั้งแต่การเลี้ยงกิ่งให้โตในถุงนะครับหรือจะปลูกเลยก็เราก็ดูแลให้นะครับก็ให้คำแนะนำช่วยแบ่งปันประสบการณ์นะครับเกษตรอย่าไปปิดบังเลยครับ ทำให้เขาปลูกได้ทำให้เขาขายได้ทำให้เขาโตได้ทำให้เขาดูแลให้ผ่านได้ เขายิ่งจะไว้ใจนะครับผมทำเกษตร ผมก็ทำจากความชอบนี่แหละครับ ทำไปเลยครับ ทีนี้ก็มีผลผลิตให้ทานทั้งปีนะครับฝรั่งประมาณห้าเดือนนะครับผมก็เอาผลประมาณนี้ต้นสูงประมาณสักหกสิบเซนนะครับ ก็เราก็ทำได้ครับทุกคนทำได้ลองทำดูนะครับส่งเสริมการปลูกครับ ใส่อะไรก็ได้แต่อย่าลืมใส่ใจต้นไม้ใส่ใจคนรอบข้าง ใส่ใจตัวเองนะครับ ชีวิตไม่ได้แย่ไปทุกเรื่องเนาะก็ชีวิตทุกเรื่องก็ไม่ได้สุขไปทุกเรื่อง เพราะนั้นยึดติดอะไรมาก ก็วางมันบ้างนะครับ ชีวิตมีทางเลือกเสมอครับ สู้ๆ